ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ที่เต็มไปด้วยกลิ่นคาวเลือด และเราก็คือ ชายผู้ที่มาจากที่แห่งนั้น ฉันก็ไม่ได้เทพมากเท่าไหร่หรอก ก็แค่โคตรเทพเลย ตาบอดแต่เก่งได้ยังไงก็ไม่รู้ เฮ้อ เลิกทำตัวโดดเด่นสักทีเถอะ คิดว่ามันเท่มากเลยงั้นเหรอ นายมันก็แค่สุนัขนำทางของฉันเท่านั้นแหละ ฮ่าฮ่าฮ่า ตาบอดแล้วยังไงวะ คนเขียนก็คงจะตาบอดด้วยเหมือนกันใช่ไหมล่ะ แต่ฉันก็ไม่ได้สนใจอะไรหรอกนะ อย่า เข้ามาได้เลย อย่า ใจเย็นและมีสติเท่านั้น สัตว์เลี้ยงที่น่ารักของฉัน อย่าลังเลในโชคชะตา อะไรวะเนี่ย จงมีสติ นี่ก็คือหน้าตาพระเอกของเรานะครับ อย่างหล่อเลย ถึงเวลาเจิดจรัสแล้ว ออกไปกันเถอะ นี่วันนี้เราโชคดีแล้วด้วยนะ ย่าให้พวกเราไปทำธุระที่บ้านของเธอด้วยนะ ฉันจะแสดงออกถึงความหล่อเหลาให้เธอเห็นเอง เลิกเอาแต่ส่องกระจกสักทีเถอะนะ แล้วยังไงกันล่ะ ความหล่อของฉันก็ยังคงอยู่ ฉันไปก่อนแล้วนะ เดี๋ยวสิ เหยากวง รอฉันด้วย เหยากวง การรอคอยนี่มันน่าตื่นเต้นมากเลยเนอะ ว่าไหม นี่ขนาดแค่ไม่ได้เจอกันเท่านั้นเองนะ ถ้าวันแต่งงานคงจะนึกไม่ออกเลยว่าจะตื่นเต้นมากขนาดไหนกัน มันคงจะสุดๆไปเลยละ แต่ครั้งสุดท้ายที่ฉันได้ยินเธอบอกว่าต่อให้เหลือนายเป็นผู้ชายคนเดียวบนโลกก็จะไม่ยอมมองนายเลยไม่ใช่หรอ ตอนนี้เธอแค่ยังเด็กต่อไปเธอ ถ้าเธอโตขึ้นเธอคงจะเลือกฉันแน่นอน เธอจะไม่ปฏิเสธฉันอย่างแน่นอนอะไรวะเนี่ย งั้นเหรอ พระเอกน่าจะตาบอดนะครับ ถึงแล้วถึงแล้ว เอลียา พี่ชายสุดที่รักของเธอมาหาเธอแล้ว เอ๊ะ นี่มัน เหยากวงยืนทำอะไรอยู่ล่ะ รีบมาทักทายพี่สะใภ้ของนายเร็วเข้า เอลียาจ๋า เลิกตะโกนไร้สาระได้แล้วรีบเข้าไปด้านในก่อนเถอะพัวไปหนึ่งที เมื่อกี้นี้มันอะไรกัน พ่อแม่พวกเขามากันแล้ว เหยาซู พวกเราดีใจที่เธอยอมมาช่วยตัวน้อยของพวกเราด้วยนะ ช่วยเขาให้ได้นะ ไม่ต้องกังวลอะไรแล้วนะครับ ค่อยๆพูดช้าๆ ใจเย็นๆก่อนนะครับ คือเรื่องมันมีอยู่ว่า เมื่อไม่กี่วันก่อน เสี่ยวเฉียนได้ไปซื้อขนมข้างทางมากิน หลังจากนั้นวันรุ่งขึ้นอาการของเธอก็แย่ลงมากเลย ตอนแรกคิดว่าไม่ได้เป็นอะไร ก็ให้กินยาก็น่าจะดีขึ้น แต่เธอไม่ดีขึ้นเลย แถมยังแย่ลงด้วย ไม่ต้องห่วงครับ ผมกับเหยากวงต้องช่วยเธอได้อย่างแน่นอน อาการเบื้องต้นมีไข้และหายใจเย็น ดูเหมือนว่าลมหายใจภายในจะถูกรบกวนจากความร้อนและความเย็น มีเรื่องน่าแปลกอยู่เหมือนกัน เงินนั่นมาจากไหนหรอครับ ทำไมเหรอ เรื่องนั้นมันเกี่ยวข้องยังไงเหรอ คุณป้าช่วยนึกให้ออกด้วยนะครับ อ๋อ น่าจะเก็บได้มาจากแถวสี่แยกแถวบ้านของลุงเฉาน่ะ เขาคิดเหมือนกับเราสินะ ตอนนี้เขาน่าจะรู้แล้วว่าเพราะอะไร สิ่งที่เราเห็นก่อนหน้านี้ มันต้องมีอะไรเกี่ยวข้องอย่างแน่นอน ลองอะไรดูสักหน่อยก็แล้วกัน เป็นอะไรไปเหยาซู นายช่วยลูกสาวของฉันได้ใช่ไหม ใจเย็นก่อนนะครับ ไม่มีอะไรที่ผมทำไม่ได้อยู่แล้วครับ โดยปกติแล้ว หากมีสิ่งปกติภายในบ้านเกิดขึ้นก็จะทำการโยนเหรียญทิ้งที่ทางแยกเพื่อขจัดสิ่งผิดปกติดังนั้น คนที่เก็บมันไปก็จะได้รับความโชคร้ายไปด้วย เรื่องแค่นี้แทบจะไม่ได้มีอะไรให้ต้องห่วงเลยสักนิดเลยครับ เดี๋ยวก่อน ยังมีเรื่องสำคัญที่เราลืมไป เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น พอดีฉันลืมเอาเงินมา พี่สาวให้ฉันยืมสัก5 หยวนหน่อยได้ไหม ย่า เผา เอ๊ะ ไฟ ติดสักทีสิ ไฟ มันหมายความว่ายังไงกันแน่ ทำไมมันถึงไม่ไหม้ล่ะ หรือว่าเพราะมันไปโดนน้ำก่อนหรือเปล่านะ ฟิว นี่มันหมายความว่ายังไงกัน เป็นแบบนี้ มันหมายความว่ายังไงกันแน่ เหมือนมีอะไรที่เรามองข้ามไป นอกจากเงิน เสี่ยวเฉินได้หยิบอะไรติดตัวกลับมาบ้างหรือเปล่า นึกออกแล้ว ดูเหมือนว่าจะมีซองแดงและก็หยกอยู่อันนึง แต่มันหายไปตั้งแต่ตอนกลับมาแล้วละ ว่าแล้วปัญหามันอยู่ที่หยกอันนั้นนั่นแหละ แต่มันก็เป็นเพียงหยกธรรมดาชิ้นหนึ่งเท่านั้นนะ มันเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วยเหรอ ตัวหยกไม่เท่าไหร่หรอก แต่ว่ามันมีวิญญาณร้ายอยู่ข้างในนั่นนะสิ สิ่งของติดตัวของผู้มีวิชามักจะเป็นสิ่งของที่ถูกสร้างโดยปรมาจารย์ ซึ่งมันจะมีพลังงานบางอย่างอยู่ภายในนั้นเสมอ เมื่อคนเหล่านั้นได้รับผลกระทบทางจิตใจ ไม่ว่าจะดีหรือแย่ มันก็จะส่งผลกระทบไปยังของเหล่านั้นด้วย จี้หยกนี้ก็เปรียบเสมือนเครื่องหมายแสดงถึงความรัก ดังนั้นหากมันไม่สมหวังดังปรารถนา มันก็อาจจะมีวิญญาณที่ไม่ดีอยู่ภายในนั้นได้ ก่อนอื่นพวกเราต้องหาหยกชิ้นนั้นให้เจอก่อน เบิกเนตรชิง อยู่ใต้หมอนอย่างนั้นสินะ นี่หรือตาทิพย์ที่คนเขาพูดถึงกันบ่อยๆ เจอแล้วใช่จริงด้วย เหยากวงถุงผ้านั่น ฮะ เราจะจัดการมันได้หรือเปล่านะ ฝากเอาถุงผ้าอันนี้ไปจัดการให้ทีนะ แบบนั้น แล้วมันจะโอเคเหรอ ไม่ต้องห่วง มาเริ่มกันเลยดีกว่า เริ่มเผาถ่านหน้าบ้านได้เลยนะ แล้วหลังจากนั้น ปิดประตูให้แน่น อย่าให้มีทางเข้าออกใดๆเลยเด็ดขาด จากนั้นก็ถึงคิวที่ต้องเตรียมตุ๊กตากระดาษ จิ้มไปหนึ่งหยด นี้สกปรกไอ้เหี้ยโควิด <laughs> ย่า กล้าดียังไงมาทำแบบนี้กับข้า เสียงเท่ขึ้นเลย รู้ไหมว่าการหาภาชนะที่ดี มันหายากมากแค่ไหนกัน ตุ๊กตาฉีกขาดเลยงั้นเหรอ กล้าดีที่มาทำแบบนี้ ฉันจะพาตัวสาวน้อยคนนี้ไปด้วยกันกับฉัน ไม่นะ อย่าทำแบบนั้นเลยนะ พวกเราขอร้องละ โอ้ย ย่า ไม่นะ <laughs> อะไรกัน มีพลังแค่นี้เองงั้นเหรอ คิดว่าจะทำอะไรฉันได้อย่างนั้นเหรอ เหยากวงควันพวกนี้มันอะไรกัน จูจูไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด ถ้าคิดจะใช้ลูกเล่นอะไร เลิกคิดมันจะดีกว่านะ อย่าลืมว่ามีชีวิตของเด็กคนนี้เป็นเดิมพันอยู่ หรือว่าจะให้ฉันปิดชีวิตสาวน้อยคนนี้ดีไหมล่ะ ฮะ นี่มันอะไร เป็นอะไรไป ไม่เห็นเก่งเหมือนที่พูดเลยนี่นะ พวกแกทำอะไรกันน่ะ ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยนี่ ก็เห็นอยู่ไม่ใช่หรือ ยังไงว่าฉันกำลังสูบเจ้านี่อยู่นะ เธอเองก็ชอบใช่ไหม ถึงพลังของมันจะไม่ได้มากมายสักเท่าไหร่ก็เถอะ แต่มันก็เพียงพอในการหยุดเธอแล้วละ กล้าดียังไงมาหลอกฉัน ดูถูกกันมากเกินไปแล้วสินะ ตอนนี้ฉันจะฆ่าแกให้ตายซะ อย่า พยัญสามใบ ชุบชุบ อย่า ความโกรธความชั่วร้ายจงพังพินาศ จงละทิ้งความทุกข์ทั้งหมดที่มีไปซะ นี่มันอะไรกัน ไม่ดีแล้ว ร่างกายของเด็กคนนี้ถูกผนึกไปแล้ว เราต้องรีบหนีออกไปแล้ว ฮ่า จะหนีไปไหน ตอนนี้แหละ ถึงเวลาแล้วลงมือเลย หยกมาแล้วจ้า แย่แล้วหยกนั่น โถ แห่งดวงวิญญาณ จัดการมันเลย มาเลย ยันสายฟ้าฟาด มันจบแล้ว พลังสายฟ้าฟาด นี่ตุ้ม เยี่ยม แง่แง่ พ่อแม่หนูฝันร้ายหนักมาก ไม่เป็นไรแล้วนะ ไม่เป็นไรแล้ว นี่ คราวหน้าถ้ามันจะขนาดนี้ก็ช่วยบอกกันหน่อยนะ ขอโทษทีมันไม่มีเวลาอธิบายเลยนะ เหยากวง นายรู้ได้ยังไงว่ามันจะต้องออกมาและกับ ที่หยกแบบนั้น วิญญาณก็ไม่ได้ต่างอะไรจากมนุษย์หรอก เมื่อเกิดอันตรายใดๆที่จะต้องไปก็ต้องเป็นบ้านที่อยู่อาศัยยังไงล่ะ พวกนี้มันเป็นความรู้พื้นฐานทั้งนั้น ลืมไปแล้วงั้นเหรอ เอาน่า ไม่ต้องบ่นแล้ว วันนี้ฉันก็ทำงานได้ดีไม่ใช่เหรอ โอเคก็ได้ ฉันคิด เลยนะว่าครั้งนี้ เอริยาต้องหลงใหลในความสามารถของฉันอย่างแน่นอนเลย หลงตัวเองเหลือเกิน ณที่น้ำตกแห่งหนึ่งในเวลากลางค่ำกลางคืนตอนเช้ามืดนะครับ ฟังรู้เรื่องไหมเนี่ย <laughs> โอ้โห มีหญิงสาวอยู่นะครับ ก็ได้มีชายคนหนึ่งแอบมองอยู่ <laughs> น่าสนใจ แม่งการมองผู้หญิงนี่เป็นงานอดิเรกจริงๆ ดีครับ เอา3ชิ้นถุงหนึ่งและชิ้นเดียวถุงหนึ่งนะครับ เป็นยังไงล่ะ อร่อยใช่ไหมล่ะ ฉันบอกแล้ว ร้านนี้เด็ดสุดยอดเลยรู้เปล่า เจอพวกคุณสักที เป็นอะไรหลีวาน ทำไมดูรีบร้อนแบบนั้น ไปหาอะไรกินด้วยกันไหม คือว่าเกิดเรื่องขึ้นกับคุณหลีแล้ว ไม่นะ ไม่นะ ใครก็ได้ช่วยฉันด้วย ทำไมมันถึงได้คันแบบนี้ ใครก็ได้ช่วยฉันด้วย อดทนไว้ก่อนนะ ฉันตามคนมาช่วยแล้ว เมื่อเช้าตั้งแต่ที่ฉันกลับจากตกปลา มันก็คันไปหมดเลย ยาอะไรก็ใช้ไม่ได้ผลสักอย่างเลย อะไรนะ รีบให้เขานอนบนเตียงก่อน โอเค โอเค ก็ได้ รบกวนพี่หน่อย ช่วยไปหาไก่ดำตัวใหญ่ และตับหมูสดอีกสักชิ้น นายจะเอาไปทำอะไรของนายน่ะ ตอนนี้น่าจะมีอะไรบางอย่างอยู่ข้างในร่างกายของเขา ดังนั้นพวกเราต้องรีบเอามันออกมาให้เร็วที่สุด ขั้นแรกนำน้ำตาลมาบด จากนั้นเติมไวน์ลงไปและผสมให้เข้ากัน ที่จริงมันไม่ใช่ไวน์ครับ มันคือเหล้าขาว <laughs> จากนั้นตัดตับหมูเป็นเส้น แล้วเอาไปผูกกับไม้ไผ่เหมือนเบ็ดตกปลา จากนั้นก็แค่เอาไปล่อให้มันออกมา อะไรนะ <coughs> ตะขาบเหรอ ตัวมันใหญ่มาก ตะขาบเหรอ ตัวมันใหญ่มาก ใหญ่ขนาดนั้น มันเข้ามาอยู่ในปากได้ยังไงกันน่ะ ไก่ดำสังหารมันซะ สู้มันเจ้าไก่ดำ นายต้องการใช้ไก่ดำเพื่ออย่างนี้งั้นเหรอ มันสู้ได้แค่ไม่นานนักหรอก ฮะ ฮะ กระตาก เฮือไอ้เหี้ย ไก่ดำตุย ว่าแล้วไม่พอจริงๆด้วย ย่า ชุบชุบ อะไรกันน่ะ ทำไมเลือดบนพื้นมันถึงได้ระเหยแบบนั้น นี่มันตะขาบพิษที่ถูกเลี้ยงเอาไว้โดยใครบางคนน่ะ เพราะขนาดไก่ดำตัวใหญ่ก็ยังสู้มันไม่ได้เลยด้วย ดังนั้นมันไม่ใช่อุบัติเหตุอย่างแน่นอน มันเป็นใครกันที่กล้าวางแผนชั่วร้ายมากขนาดนี้ ทำแบบนี้ได้ยังไงกัน ว้าว ดูเหมือนว่ากำลังมีคนชมฉันอยู่นะ อย่าทำหน้าตาตึงเครียดแบบนั้นสิ ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน เธอเป็นใครรีบออกบอกมาเดี๋ยวนี้นะ อยากรู้เหรอว่าฉันเป็นใคร ฉันก็น่าจะเป็นสาวน้อยที่สวยที่สุดในเมืองแห่งนี้แล้ว นายต้องชดใช้ที่ทำร้ายสัตว์เลี้ยงสุดน่ารักของฉัน เจอนี่สักหน่อยเป็นไง อะไรกันเนี่ย ทั้งหมดนี่มันสัตว์มีพิษทั้งหมดเลยไม่ใช่เหรอ ทำยังไงกันดีล่ะ พวกนายต้องชดเชยให้กับตะขาบตัวน้อยของฉัน แค่ตะขาบตัวเดียวไม่เห็นจะต้องพาพวกนี้มาเยอะขนาดนี้เลยเว้ย แต่ว่าแค่จัดการหัวหน้าก็น่าจะเพียงพอแล้วสินะ ชึบชึบชึบได้เวลาโชว์เทพแล้ว จัดการ ปัง เอ๊ะ เอ๊ะ ชี้หายแล้ว ฮ่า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 นี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ ทำไมฉันควบคุมร่างกายไม่ได้เลย ฮ่าฮ่าฮ่าดูท่าทางจะหัวเราะกันสนุกเลยนี่นา ทำหน้าตาแบบนั้นมันค่อยน่าดูกว่าเมื่อกี้หน่อย และจะเป็นแบบนี้อีกไปประมาณ4 ชั่วโมงเลยละ ฮะ ฟุทำไมเขาไม่เป็นอะไรเลยล่ะ ไปจัดการมันเลย เอ้ย ถึงแม้จะเป็นสัตว์ร้าย แต่ก็เป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกัน อโหสิ นะโม นะโม ตั้งนะโมแล้วมันโก้จริงๆ วิชา กลับไปสู่ภพภูมิที่ดีเถอะ คมมีดโลหิต ชุบชุบ อะไรกันน่ะ เธอเป็นใคร รีบบอกมาได้แล้ว ทุย ขอไปเทคสองเทคสอง อะไรกันน่ะ เธอเป็นใคร รีบบอกมาได้แล้ว เราคือสุดยอดผู้ที่เต็มไปด้วยพิษมากมายหลายชนิดที่สุดบนโลกใบนี้ ไม่มีใครในโลกที่รอดพ้นจากพิษของเราไปได้อย่างแน่นอน เป็นไปได้ยังไงกัน พิษของเราทำไมถึงทำอะไรเขาไม่ได้เลยล่ะ นายเป็นใครกันแน่ หมอจากสำนักสุริยุปราคา หมอจากสำนักสุริยุปราคางั้นเหรอ มันทำไมเหรอ ไม่น่าจะเป็นไปได้เลย เอ๊ะ แมลงพิษถอยกลับไปแล้ว ผู้ก่อตั้งที่นั่นก็คือ หวง หลวงตาไฮใช่ไหม หวงเหี้ยอะไร ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าอ่านผิดเนาะ เธอมันไร้กาจมากนัก แต่ว่าฝีมือแค่นี้เองอย่างนั้นเหรอ ฮ่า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  หน่อย นอนอยู่บน พื้นแบบนั้นยังจะปากดีอีกงั้นเหรอ ฮะ ฮะ ชิหายแล้วตู เอ๊ะ พึบ พอได้แล้ว ไม่เห็นเหรอว่าหมอนั่นมันพูดอะไรออกมาบ้าง เหยากวง นายต้องช่วยฉันด้วยนะ เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นกับ ผนึกเพลิงไหม้ของฉัน นี่มันอะไรกัน ฮะ วิง ว้าว เสียงแมวตกใจนะเมื่อกี้ เอฟเฟกต์จากปากเอง ฟึงขึ้นมาสู่ยอดฟ้า ปลายฟ้าไกล แฮ่ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ แย่แล้ว นายทำอะไรกับฉัน <laughs> เธอร้องไห้ทำไมกัน ในเวลาเดียวกัน ว้าย อะไรวะเนี่ย ขออภัยนะครับ เสียงตกใจเมื่อกี้ร้องดังไม่ได้ เดี๋ยวคนข้างบ้านด่า ไม่มีทาง แรกเริ่มเดิมทีแล้วฉันมาที่นี่เพื่อรักษาอาการที่ฉันเป็นอยู่นี่แหละ ฉันก็เพิ่งมาถึงเมืองนี้เมื่อวานเอง ฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายใครเลยด้วยซ้ำ แต่เพราะว่าเมื่อระหว่างที่ฉันอาบน้ำก็มีตาแก่คนนี้มาแอบดูฉัน ฉันก็เลยต้องสั่งสอนมัน ว่ายังไงนะ ไม่ต้องแกล้งทำเป็นตายเลยนะ แอบไปดูผู้หญิงอาบน้ำได้ยังไงกัน จัดการมันเลย จัดการมัน โอ้ย ฉันขอโทษ ฉันยอมแล้ว ไอ้แก่โรคจิต <laughs> ขอโทษด้วยนะที่พวกเราเข้าใจเธอผิดไป เฮ้อ ชิงอนแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ยนี่ก็หัวเราะไม่หยุดเลยนะครับ ได้โปรดถอนพิษให้กับพวกเราทุกคนด้วยนะ ผู้ชายคนนี้ทำไมกัน การแสดงออกของเขาทำไมถึงดูจริงใจมากขนาดนี้ล่ะ วิธีถอนพิษก็ไม่ได้ยากอะไร แค่เอาหนอนมังกรดินไปแช่น้ำแล้วก็ดื่มได้เลย เว้ย2 วันหลังจากนี้ก็พักผ่อนให้เต็มที่ คงจะไม่เป็นอะไรแล้วครับ พวกเราขอโทษที่ทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายด้วยนะครับ ผมขอตัวก่อนนะครับ ไอ้พวกเด็กเวรนี่แม่งบิดรถเชี่ยอะไรแถวบ้านกูวะ <laughs> ไม่เป็นไร ยังไงฉันก็ต้องขอบคุณมากเลยนะ แล้วนายจะนำทางพาฉันไปใช่ไหม ขอไปนะครับ ขออ่านใหม่เนาะ แล้วนายจะนำทางพาฉันไปใช่ไหม ใช่ แต่ฉันมีเรื่องอยากจะถามเธอสักอย่างก่อน ถามมาสิ เธอกำลังตามหาหมอสุริยะเหรอ ใช่ เธอรู้เหรอว่าเขาสามารถรักษาอาการของเธอได้ ไม่รู้ แล้วอาการของเธอเกิดมาจากอะไรพอจะรู้บ้างหรือเปล่า ไม่รู้เลย ถามพอหรือยัง พอแล้ว เธอนี่ทำตัวไม่เป็นมิตรเลยนะ พวกเรามาถึงแล้ว ฮะ ทำไมที่นี่มันดูเก่าขนาดนี้ล่ะ พูดจาก็ระวังคำพูดบ้างนะ ทุย ขอไปนะครับ ฮะ ทำไมที่นี่มันดูเก่าขนาดนี้ล่ะ พูดจาอะไรก็ระวังคำพูดบ้างนะ อะไรนะ พ่อมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ดูเหมือนว่าต้นไม้โบราณต้นนี้จะถูกฟ้าผ่านะสิ แล้วนั่นเธอเป็นใครนะ ฉันชื่อเทียนจินมาที่นี่เพื่อมาขอพบหมอค่ะ เทียนจินเหรอ เธอเป็นอะไรมาล่ะ ผนึกฮิซากิ ทุยฮิซาชิ เอเวน <laughs> พวกเขาได้พบกันแล้ว
ก็จบไปแล้ว